เทศบาลนครนครสวรรค์สทมอบถุงยังชีพชุมชน ได้รับผลกระทบปัญหาน้ำท่วมต่อเนื่อง จากการช่วยเหลือบรรเทาทุกข์เบื้องต้น วันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายจิตรเกษมนิโรธ ธนรัตน์นายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์ พร้อมคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลนครนครสวรรค์ร่วมกันมอบถุงยังชีพ ให้แก่ประชาชนชุมชน ที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาน้ำท่วมประกอบด้วยชุมชนบางปองตลาดใหม่ ชุมชนซักตะแบกชุมชน สถานีรถไฟปากน้ำโพก่อยม ชอนตะวันและตลาดใต้รวมจำนวน เก้าร้อยเก้าสิบ ชุด โดยได้รับการสนับสนุนและกำลังพลจากเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรบางม่วงมาอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน โดยที่ผ่านมาเทศบาลนครนครสวรรค์ได้ให้การช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ประชาชนในพื้นที่ชุมชน ที่ได้รับผลกระทบทั้งในส่วนของตั้งเต็นท์ที่พักอาศัยมอบน้ำดื่มยารักษาป้องกันโรคที่มากับน้ำติดตั้งระบบไฟฟ้าสุขาชั่วคราวการเก็บข้อมูลครัวเรือน ที่ได้รับผลกระทบเพื่อเตรียมการให้การช่วยเหลือตามระเบียบของทางราชการ อีกทั้งสมาชิกสภาเทศบาลนครนครสวรรค์ได้ลงพื้นที่ชุมชนอย่างต่อเนื่อง เพื่อสำรวจรับทราบปัญหาความต้องการและประสานเทศบาล เพื่อให้การช่วยเหลือเพิ่มเติม ในส่วนของการป้องกันปัญหาน้ำท่วมพื้นที่ฝั่งตลาดปากน้ำโพที่ผ่านมาระดับยังต่ำกว่าระดับเขื่อนป้องกันน้ำท่วมอยู่พอสมควร แต่ต้องมีการบล็อกท่อระบายน้ำริมแม่น้ำเพื่อป้องกันน้ำแม่น้ำไหลย้อนเข้ามาทางท่อระบายน้ำซึ่งอาจส่งผลต่อการระบายน้ำใช้จากตัวเมืองพื้นที่ลุ่มต่ำในตัวเมือง จะได้รับผลกระทบจากปัญหาน้ำท่วมขังในช่วงฝนตกแต่นายกเทศมนตรีได้สั่งการมีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำพร้อมจัดทำช่องทางระบายน้ำเพื่อเติมในพื้นที่ที่ประสบปัญหา